ถ้าคุณคิดว่าการตายของแม่ทัพฮามาสคือตอนจบ คุณกำลังถูกหลอกให้มองผิดจุด เพราะในสงครามจริงๆ เลือดไม่ได้ทำให้ไฟดับ มันทำให้ไฟลุก คืนที่ชื่อของผู้นำถูกประกาศว่าสิ้นสุดระบบ บางอย่างกลับเริ่มทำงาน เงียบๆเหมือนนาฬิกา ระเบิดที่ตั้งเวลาไว้ล่วงหน้า ใครกันที่ได้ประโยชน์จากการรีบยืนยันความตาย ด้วยตัวเอง และทำไม อิสราเอลถึงอาจกำลังเดินเข้าไปในกับดักที่มองไม่เห็น วันนี้ผมจะพาคุณลงไปใต้ข่าวพาดหัวที่ดังแล้ว เงียบเข้าไปในเงาของห้องแชทอุโมงค์และคลิปวิดีโอ ไม่กี่วินาที ที่สามารถเปลี่ยนความคิดเห็นของคนนับล้าน เราจะแกะรหัส ห้า แผนล้างแค้นที่ถูกวางไว้ตั้งแต่วินาทีที่หัวใจของผู้นำหยุดเต้น แผนที่ไม่ได้ยิงด้วยกระสุนอย่างเดียว แต่ยิงด้วยเรื่องเล่า ความกลัว และการยั่วให้โลกแตกเป็นสองฝั่ง และถ้าคุณคิดว่านี่เป็นสงครามของสองฝ่าย คุณต้องฟังให้จบเพราะแผนที่สี่อาจเปิดประตูให้ทั้งภูมิภาค ลุกเป็นไฟ และแผนสุดท้ายจะไปไกลถึงราคาน้ำมัน และกระเป๋าเงินของคุณ พร้อมแล้วหรือยัง เพราะหลังจากนี้ คุณจะมองข่าวเดิมๆไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป คำถามคือเมื่อความเงียบมาก่อน การระเบิดใครจะเป็นคนแรกที่เสียสติ และหากคุณเห็นภาพเด็กร้องไห้บนซากตึก คุณจะยังเรียกสิ่งนี้ว่าชัยชนะได้ไหมจริงๆ ในโลกของสงครามข่าวสารปกติแล้ว กลุ่มติดอาวุธมักซ่อนความสูญเสียเพื่อรักษาขวัญกำลังใจ แต่ครั้งนี้ฮามาสกลับเลือกทำตรงข้าม พวกเขารีบยืนยันความตายด้วยตัวเองเร็วเกินไป จนหลายคนคิดว่าเป็นความพลาด ความจริงมันคือการแย่งพวงมาลัยเรื่องเล่า ถ้าปล่อยให้อิสราเอลเป็นคนประกาศฝ่ายเดียว ความหมายของเหตุการณ์จะถูกตีตราว่าคือความพ่ายแพ้ แต่เมื่อฮามาสเป็นคนพูดก่อน พวกเขาเปลี่ยนความตายให้กลายเป็นสัญลักษณ์ สัญลักษณ์สั่นในสงครามมีค่ามากกว่าอาวุธ เพราะมันทำให้คนที่ไม่เคยจับปืนรู้สึกว่าต้องเลือกข้าง ความตายของผู้นำถูกตัดต่อให้เป็นภาพของวีรชนถูกทำให้กลายเป็นเรื่องของศักดิ์ศรีและการลุกขึ้นสู้ นี่คือกลไกที่เปลี่ยนความโศกให้เป็นพลังงานทางอารมณ์ที่ควบคุมยาก และเมื่ออารมณ์นั้นถูกจุดมันจะดึงทั้งนักรบรุ่นใหม่ และเงินสนับสนุนให้ไหลเข้ามาแบบที่อิสราเอลสกัดไม่ทัน ที่สำคัญการยืนยันเร็วยังเป็นการส่งสัญญาณภายในว่า ระบบสั่งการยังไม่ตาย โครงสร้างถูกกระจายเป็นเซลล์ ต่อให้หัวถูกตัดขาก็ยังวิ่งได้ และนั่นคือเหตุผลที่ความตาย หนึ่ง คนไม่ได้ปิดสงครามมันคือปุ่มเริ่มต้นของสงครามรูปแบบใหม่ที่โลกกำลังจะเห็น แผนล้างแค้นที่หนึ่งไม่ได้เริ่มที่สนามรบมัน เริ่มในโลกที่คุณมองไม่เห็น ฮามาสถูกออกแบบให้กระจายอำนาจเหมือนใยแมงมุม เมื่อเส้นกลางถูกตัดเส้นย่อย ยังเชื่อมกันได้ หลายคนคิดว่า เมื่อผู้นำตายคำสั่งจะหยุด แต่ในระบบแบบนี้คำสั่งไม่ได้อยู่ที่คนเดียวมันอยู่ในเครือข่าย มีช่องทางสำรอง มีข้อความที่ถูกตั้งเวลา มีรูปแบบการปฏิบัติที่ถูกซ้อมจนทำงานได้เอง สิ่งที่ถูกปล่อยออกมา ไม่ใช่แค่ข่าว มันคือคลื่นของความสับสน เรื่องเล่า หลายชุดถูกยิงเข้าไปพร้อมกัน เพื่อทำให้ศัตรูไม่รู้ว่าอะไรจริงอะไรลวง เมื่อคนในสังคมเริ่มทะเลาะกันเริ่มโทษกัน เริ่มไม่เชื่อ รัฐบาลนั่น คือชัยชนะแบบไม่ต้องยิงกระสุน เป้าหมายคือทำลายความมั่นใจ จากภายในบ้านของศัตรู ความน่ากลัว คือ มันหาเป้าไม่เจอ ต่อให้ขีปนาวุธแม่นแค่ไหน ก็ยิงใส่ความคิดไม่ได้ และต่อให้จับคนหนึ่งคนได้ก็ไม่ได้หยุดอุดมการณ์ที่ไหลในโลกออนไลน์ ถ้าใยแมงมุมนี้ถูกดึงให้ตึงพอ มันจะทำให้อีกฝ่าย อยู่ในสภาพระวังตัวตลอดเวลา เหนื่อย ก่อนที่จะแพ้ ถ้าบนดินคือสมรภูมิที่คนทั้งโลกเห็น ใต้ดินคือสมรภูมิที่ทำให้ทหารที่เก่งที่สุดยังต้องหวาดระแวง แผนล้างแค้นที่สองของฮามาสคือการเปลี่ยนเมืองทั้งเมืองให้กลายเป็นเครื่องจักรบั่นทอน ไม่ใช่บุกชนให้จบในวันเดียว แต่ลากศัตรูให้ค่อยๆหมดแรง หมดความมั่นใจ และหมดความอดทน กาซาเป็นพื้นที่ที่หนาแน่น บ้าน โรงเรียน โรงพยาบาลอยู่ติดกันจนแทบไม่มีช่องว่าง ในพื้นที่แบบนี้ ต่อให้ฝ่ายใดอ้างว่ามีอาวุธแม่นยำ ความเสี่ยงที่ความรุนแรงจะกระทบคนที่ไม่เกี่ยวข้องก็สูงอยู่ดี และเมื่อพื้นดินเต็มไปด้วยซากอาคาร เส้นทางทุกเส้นก็กลายเป็นคำถามว่า ปลอดภัยจริงหรือแค่ปลอดภัยชั่วคราว นี่คือจังหวะที่การรบแบบกองโจรทำงานได้ดีที่สุด เพราะศัตรูที่มองไม่เห็น ไม่ได้สู้เพื่อชนะภาพใหญ่ทันที แต่สู้เพื่อทำให้ทุกก้าวเป็นต้นทุน สิ่งที่น่ากลัวคือความรู้สึกว่า ไม่มีพื้นที่ไหนเป็นหลังบ้าน ทุกภารกิจภาคพื้นดินถูกดึงให้กลายเป็นการเดินในเขาวงกตที่ไม่มีแผนที่ เมื่อความสูญเสียเกิดซ้ำๆ เสียงในสังคมฝั่งตรงข้ามจะเริ่มแตก คำถามจะเริ่มดังขึ้นว่า คุ้มไหม จะจบเมื่อไหร่ ใครต้องรับผิดชอบ และเมื่อคำถามเหล่านี้สะสมมากพอ มันจะกัดกินรัฐบาล กัดกินขวัญกำลังใจ และกัดกินความเชื่อว่าชัยชนะอยู่ใกล้แค่เอื้อมอ แผนนี้จึงไม่ต้องการภาพชัยชนะที่สวยงาม มันต้องการเวลา เพราะเวลา คืออาวุธที่ทำให้กองทัพที่แข็งแรงที่สุดเริ่มลา ก่อนจะรู้ตัวว่าแพ้ในสงครามความอดทน แผนล้างแค้นที่สามไม่ได้อยู่ในกระสุน หรือระเบิด แต่มันอยู่ในคลิปสั้นๆ ที่คนดูแล้วหยุดหายใจ ในยุคที่อัลกอริทึมชอบป้อนสิ่งที่ทำให้คนโกรธและสะเทือนใจ ฮามาสรู้ดีว่าสมรภูมิสำคัญ อีกแห่งคือหน้าจอ คุณอาจไม่เห็นรถถังเพิ่มขึ้น แต่คุณจะเห็นความเชื่อเพิ่มขึ้น หรือพังลงภายในคืนเดียว เมื่อผู้นำเสียชีวิต เรื่องเล่าจะถูกบีบให้คมที่สุด ภาพสุดท้าย ถูกทำให้มีความหมาย คำพูด สั้นๆ ถูกยกให้เป็นคำสาบาน ความตาย ถูกเปลี่ยนให้เป็นแรง กระตุ้นที่ทำให้คนรู้สึกว่าต้องเลือกข้าง นี่ไม่ใช่แค่การเล่าข่าว แต่มันคือการปั้นอารมณ์ ให้วิ่งเร็วกว่าความจริง และเมื่ออารมณ์วิ่งนำหน้าเหตุผล ผู้คนจะโต้เถียงกันราวกับอยู่คนละโลก ผลของสงครามแบบนี้คือการทำให้พันธมิตรของอิสราเอลเริ่มอึดอัด เพราะต่อให้รัฐบาลยังสนับสนุน แต่สังคมภายในประเทศของเขาอาจสั่นคลอนจากภาพความเจ็บปวดของพลเรือน ยิ่ง ภาพถูกแชร์มาก ยิ่งเกิดแรงกดดันมาก และแรงกดดัน นี้ไม่ได้ยิงใส่ทหาร แต่มันยิงใส่การเมือง ยิงใส่โต๊ะ เจรจา ยิงใส่ความอดทน ของคนที่เคยเงียบ แผนนี้จึงไม่ต้องชนะในสนามรบทุกครั้ง แค่ทำให้คนทั้งโลกไม่มองสงครามนี้เหมือนเดิมก็พอ เพราะเมื่อเรื่องเล่าถูกยึดได้ ความจริงจะถูกบังคับให้เดินตามอและนั่นคือเชื้อไฟที่ทำให้แผนต่อไปอันน่ากลัวที่สุดเริ่มขยับตัว แผนล้างแค้นที่ สี่ คือสิ่งที่มหาอำนาจกลัวที่สุด ไม่ใช่เพราะมันทำให้ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งชนะเร็วขึ้น แต่เพราะมันมีโอกาสทำให้สงครามหลุดจากกรอบเดิม แล้วกลายเป็นไฟลามทุ่งทั้งภูมิภาค ต้องเข้าใจก่อนว่า ความขัดแย้งนี้ไม่เคยเป็นเรื่องของคนสองฝ่ายอย่างแท้จริง ทุกครั้งที่กาซาลุกเป็นไฟ แรงสั่นสะเทือนจะวิ่งออกไปไกลกว่าพรมแดน และไปแตะเส้นประสาทของผู้เล่นรายใหญ่ทันที กลไกของแผนนี้คือเอฟเฟกต์โดมิโน เมื่อความรุนแรงยกระดับ ความกดดันจะผลักให้กลุ่มพันธมิตร หรือกลุ่มที่มีแนวคิดร่วมกัน ขยับตัว มากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการส่งสัญญาณ การตอบโต้เชิงสัญลักษณ์ หรือการทำให้พื้นที่ชายแดนอื่นร้อนขึ้น และทันทีที่มีแนวรบรองเกิดขึ้น โลกจะไม่มองกาซาเป็นจุดเดียวอีกต่อไป แต่จะเริ่มมองว่า นี่คือเครือข่ายของวิกฤตที่เชื่อมกัน จุดหนึ่งติดไฟ อีกจุดก็พร้อมลุกตาม เพราะความโกรธ ความกลัว และศักดิศรีในภูมิภาคนี้ ผูกติดกันแน่นเกินกว่าจะตัดขาด สิ่งที่ทำให้แผนนี้อันตรายคือ เส้นแดงที่ไม่มีใครเห็นตรงกัน ฝ่ายหนึ่งอาจคิดว่าการตอบโต้เป็นสิทธิ์ อีกฝ่ายมองว่าเป็นการยั่วยุ และเมื่อความหมายไม่ตรงกัน การคำนวณผิดพลาดก็เกิดได้ในเสี้ยววินาที ในสถานการณ์แบบนี้ สหรัฐอเมริกาต้องเดินอยู่บนลวดเส้นบาง ด้านหนึ่งคือพันธมิตรที่ต้องหนุนหลัง อีกด้านคือความกลัวว่าสงครามจะบานปลายจนควบคุมไม่ได้ ขณะที่อิหร่านเองก็อยู่ในเกมที่ซับซ้อนเช่นกัน เพราะการขยับแรงเกินไป อาจเปิดหน้าเสี่ยงการเผชิญตรง แต่การนิ่งเกินไปก็อาจเสียอิทธิพล และความน่าเชื่อถือในสายตาพันธมิตรต่อ นี่จึงเป็นแผนที่ไม่ได้ยิงให้ดังที่สุด แต่วางหมากให้โลก ต้องหันมามอง และต้องตอบสนอง และเมื่อผู้เล่นรายใหญ่ถูกดึงให้เข้ามาใกล้สมรภูมิมากขึ้น ทุกการตัดสินใจจะหนักขึ้น ทุกคำพูดจะอันตรายขึ้น และทุกความเงียบอาจเป็นลางบอกเหตุของการลุกลามครั้งต่อไป แผนล้างแค้นที่ ห้า เป็นยาพิษที่ออกฤทธิ์ช้า แต่กัดกินลึกที่สุด มันไม่จำเป็นต้องทำให้เกิดภาพระเบิดที่ดังที่สุด แค่ทำให้สงครามยืดเยื้อ และทำให้ต้นทุนของอีกฝ่ายพุ่งขึ้นทุกวันก็พอ เพราะในโลกจริง สงครามไม่ได้จบที่สนามรบ มันจบที่งบประมาณ ความเชื่อมั่น และปากท้องของคนธรรมดา ทุกวันที่ความขัดแย้งยังไม่หยุด รัฐต้องเผาเงินไปกับการระดมกำลัง การป้องกัน การซ่อมแซม และการชดเชยความเสียหาย ธุรกิจเริ่มชะลอ นักลงทุนเริ่มลังเล การท่องเที่ยวหายไป ความเสี่ยงด้านเครดิตเพิ่มขึ้น และการเมืองภายในประเทศยิ่งเปราะบาง เมื่อประชาชนเริ่มรู้สึกว่าชีวิตแพงขึ้น แต่ความปลอดภัยไม่ได้กลับมา คำถามจะเปลี่ยนจากเราชนะไหม เป็นเราต้องจ่ายอีกเท่าไหร่ และคำถามแบบนี้ทำให้รัฐบาลนั่งไม่ติดเก้าอี้ ที่สำคัญที่สุดคือมิติพลังงานและการค้าโลก แค่ความกลัวว่าวิกฤตจะลามไปแตะเส้นทางขนส่ง หรือแหล่งพลังงาน ก็พอจะทำให้ราคาน้ำมันแกว่ง และทำให้ค่าครองชีพของประเทศอื่นสะเทือนได้ นี่คือแรงกดดันที่ทำให้คนทั่วโลกต้องหันมามอง แม้ไม่ได้อยู่ใกล้สมรภูมิเลย ฮามาสรู้ว่า หากทำให้ความเสี่ยงสะสมจนตลาดและสังคมอีกฝ่ายอ่อนล้า สงครามจะกลายเป็นภาระที่หนักเกินรับ ไม่ใช่เพราะแพ้ทางทหารทันที แต่เพราะแพ้ต่อความยืดเยื้อที่ไม่มีวันคุ้มค่า ในมุมของอิสราเอล ปฏิบัติการครั้งนี้ถูกมองว่าเป็น targeted killing การสังหารแบบเจาะจงเป้าหมาย ที่คำนวณมาแล้วว่าให้ผลเร็วที่สุดในระยะสั้น เมื่อแกนกลางของเครือข่ายหายไป การสื่อสาร โลจิสติกส์ และการวางแผนบางส่วนย่อมสะดุดทันที นี่คือเหตุผลที่กองทัพเชื่อว่า การตัดหัวสำคัญกว่าแลกหมัดบนสนามรบ เพราะมันลดความเสี่ยงในสายตาของพวกเขา และส่งสัญญาณว่าศัตรูไม่มีที่ปลอดภัย แต่เบื้องหลังเหตุผลทางทหาร ยังมีเหตุผลที่ซ่อนอยู่ในคำว่า deterrence การป้องปราม อิสราเอลต้องการให้ทุกกลุ่มในภูมิภาคเห็นภาพเดียวกันว่า ต่อให้คุณซ่อนตัวลึกแค่ไหน ต่อให้คุณอยู่ท่ามกลางความวุ่นวาย หรือแม้แต่ในช่วงที่โลกกำลังพูดถึงการเจรจา หากคุณอยู่ในบัญชีเป้าหมาย คุณก็อาจถูกแตะได้ทุกเมื่อ มันคือการโชว์เขี้ยวเล็บ เพื่อให้ฝ่ายตรงข้าม คิดหนักก่อนขยับ และเพื่อรักษาความได้เปรียบเชิงจิตวิทยา อย่างไรก็ตาม สงครามไม่เคยเป็นสมการที่มีคำตอบเดียว เพราะชัยชนะที่ชัดในวันนี้ อาจกลายเป็นต้นทุนที่หนักกว่าในวันพรุ่งนี้ การตัดสินใจที่เด็ดขาดอาจทำให้กระแสภายในประเทศหันมาสนับสนุนรัฐบาลชั่วคราว โดยเฉพาะเมื่อสังคมกำลังต้องการความมั่นใจ และความปลอดภัยที่จับต้องได้ แต่ในเวลาเดียวกัน หากภาพความสูญเสียของพลเรือนถูกขยายออกไป หรือหากสงครามยืดเยื้อเกินคาด แรงกดดันจากภายในและจากสายตาชาวโลกก็อาจย้อนกลับมาเล่นงาน คำถามจึงไม่ใช่แค่ว่าใครชนะในปฏิบัติการหนึ่งครั้ง แต่คืออิสราเอลได้อะไรในระยะยาว และต้องจ่ายอะไรเพื่อแลกมัน เพราะในสงครามยุคใหม่ คุณอาจชนะในแผนที่ แต่แพ้ในความชอบธรรม และแพ้ในอนาคตที่สงบจริงๆ แต่ท่ามกลาง การวิเคราะห์ แผนการ และเกมอำนาจ ทั้งหมดมีความจริงที่เจ็บปวดที่สุด ซึ่งมักถูกกลบด้วยเสียงระเบิดและข่าวพาดหัว คนที่แพ้เสมอ ไม่ใช่นายพลที่นั่งในห้องปลอดภัย ไม่ใช่นักการเมืองที่ต่อรองกันบนโต๊ะ คนที่แพ้คือพลเรือนที่ไม่มีสิทธิ์ เลือกว่าจะอยู่ในสงครามนี้หรือไม่ ในพื้นที่ที่บ้าน โรงเรียน และโรงพยาบาลอยู่เบียดกันทุกการโจมตี จึงมีเงาของความเสี่ยงตามมาเสมอ ต่อให้ใครจะอ้างว่าอาวุธแม่นยำแค่ไหน ความจริง บนพื้นดินคือความสับสนฝุ่นควัน และการตัดสินใจในเสี้ยววินาที ที่เปลี่ยนชีวิตคนทั้งครอบครัว เด็กที่ควรได้ยินแค่เสียงเรียนหนังสือกลับต้องโตมากับเสียงไซเรน แม่ที่ควรคิดเรื่องอาหารมื้อต่อไป กลับต้องคิดว่าจะพาลูกวิ่งไปซ่อนที่ไหนให้ทัน และเมื่อโรงพยาบาลแน่น เตียงไม่พอ ยาไม่พอ บุคลากรทำงานเกินขีดจำกัด ความเจ็บปวดจะไม่ได้จบแค่วันสองวัน ชื่อของคนสำคัญอาจถูกพูดถึงไม่กี่วันแล้วหายไป แต่ชื่อของคนธรรมดาที่จากไป มักไม่ถูกจดจำเลย ทั้งที่ครอบครัวของเขาต้องอยู่กับความว่างเปล่าไปตลอดชีวิต ถ้าเราจะถามว่าอะไรคือราคาของชัยชนะคำตอบอยู่ตรงหน้าเรา มันคือน้ำตาของคนที่ไม่เคยได้เลือก และความเกลียดชังที่ถูกฝากไว้ให้รุ่นต่อไป เมื่อมองออกจากกาซา คุณจะเห็นว่ากระดานนี้มีผู้เล่นมากกว่าสองฝ่าย สหรัฐอเมริกาอยู่ในตำแหน่งที่ลำบากที่สุด ด้านหนึ่งต้องยืนข้างพันธมิตรที่ผูกกันด้วยความมั่นคงและการเมือง แต่อีกด้านต้องรับแรงกดดันจากภาพมนุษยธรรม และความกลัวว่าสงครามจะลุกลามจนควบคุมไม่ได้ ทุกการขยับของสหรัฐจึงเหมือนการเดินบนพื้นบาง ก้าวแรงไปก็แตก ก้าวช้าไปก็โดนลาก ฝั่งอิหร่านก็ซับซ้อนไม่แพ้กัน พวกเขาต้องรักษาภาพความแข็งแกร่ง และอิทธิพลในภูมิภาค แต่ก็รู้ดีว่าการเปิดหน้าชนตรงมีต้นทุนสูงเกินรับไหว ความนิ่งของอิหร่านจึงไม่ใช่ความอ่อนแอเสมอไป แต่มันคือการอ่านจังหวะและการเลือกสนามที่ได้เปรียบที่สุด ประเทศอาหรับหลายแห่งอยู่ในภาวะกลืนไม่เข้าคายไม่ออก ระหว่างเสียงของประชาชนที่โกรธแค้นกับผลประโยชน์ด้านความมั่นคงของรัฐ ส่วนยุโรปก็เผชิญแรงสั่นสะเทือนภายใน จากการประท้วงและความแตกแยกทางความคิด ภาพรวมคือโลกกำลังถูกบังคับให้เลือกท่าที และทุกท่าทีมีราคาที่ต้องจ่าย ใน สงคราม ไม่มี ลูกแก้ว วิเศษ ที่ทำนายได้เป๊ะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเรามองจากรูปแบบในอดีตและอุณหภูมิของวันนี้ เราจะเห็น สาม ฉากทัศน์ที่มีโอกาสมากที่สุดในอีก สิบ วันข้างหน้า ฉากทัศน์แรก คือความเงียบ ก่อน พายุ ฮามาสอาจไม่ตอบโต้ทันที เพื่อไม่ให้อีกฝ่ายจับจังหวะได้ ความเงียบ แบบนี้ ฟังดูเหมือนสงบ แต่ในโลกของการต่อต้านมัน มักแปลว่ากำลังเลือกเวลา และสถานที่ที่เจ็บที่สุด เพื่อผลทางจิตวิทยาสูงสุด ฉากทัศน์ที่สองคือโต๊ะเจรจาที่ว่างเปล่า เมื่อความตายเพิ่งเกิดสดๆโอกาสหยุดยิง และการแลกเปลี่ยนตัวประกันจะแข็งเหมือนน้ำแข็ง ไม่มีใครอยากถูกมองว่ายอม และทุกวันที่การเมืองไม่ขยับ ความทุกข์ของพลเรือน จะยืดยาวแบบไร้เส้นตาย ฉากทัศน์ที่ สาม คือโดมิโน ของความขัดแย้ง ถ้าแนวรบรองหรือการตอบโต้ของกลุ่มพันธมิตร ข้ามเส้นแดงที่อีกฝ่ายตั้งไว้ไฟอาจลามออกจากกาซา และเมื่อผู้เล่นรายใหญ่ถูกดึงเข้ามาใกล้ขึ้น ความผิดพลาดเล็กๆจะกลายเป็นวิกฤตใหญ่ คำถามคือโลกจะได้เห็นฉากไหนก่อน เมื่อเรามองย้อนกลับไปทั้งกระดานคุณจะเห็นภาพเดียวกันชัดขึ้นว่า สงครามยุคนี้ไม่ได้แข่งกันแค่ใครยิงแม่นกว่า มัน แข่ง กัน ที่ใครคุมเรื่องเล่าได้ ใครทำให้อีกฝ่ายเหนื่อย ก่อน และใครทำให้โลกเชื่อว่าตัวเอง คือฝ่ายที่ต้องได้รับการปกป้อง การตายของผู้นำคนเดียวจึงไม่ได้ปิดเกม มันกลายเป็นเชื้อที่เติมให้ระบบหลายชั้นทำงาน พร้อมกันทั้งในออนไลน์ใต้ดินบนโต๊ะการเมือง และในตลาดเศรษฐกิจ แต่ต่อให้ฝ่ายใดจะได้แต้มจากปฏิบัติการ หรือได้กระแสสนับสนุนชั่วคราว สิ่งที่โหดร้ายคือแต้มเหล่านั้น ไม่ได้แปลว่าอนาคตจะปลอดภัยขึ้น เพราะทุกวันที่ความรุนแรงต่อเนื่อง ความเกลียดชัง จะฝังลึกขึ้นและจะถูกส่งต่อไปให้คนรุ่นต่อไปง่ายกว่าการส่งต่อสันติภาพ นี่คือจุดที่เราต้องกล้าตั้งคำถามที่ยากที่สุดว่า ความเด็ดขาดที่เราเห็นในข่าวกำลังพาไปสู่การยุติ หรือกำลังพาไปสู่วงจรที่ยาวกว่าเดิม และยังมีอีกเรื่องที่สำคัญไม่แพ้กัน คือวิธีที่เราเสพข่าว ในโลกที่อัลกอริทึมเลือกสิ่งที่เราชอบมาป้อนซ้ำๆ มันง่ายมากที่เราจะอยู่ในห้องเสียงสะท้อน และเริ่มเชื่อว่าอีกฝ่ายเป็นปีศาจที่ไม่มีหัวใจ แต่ถ้าเราอยากเข้าใจความจริง เราต้องฝืนตัวเองให้ฟังมากกว่าหนึ่งด้านเช็คข้อมูลให้รอบขอบ และจำไว้เสมอว่า ในทุกแผนทุกปฏิบัติการยังมีชีวิตของคนธรรมดาอยู่ตรงกลาง คำถาม สุดท้าย ก่อนจะไปต่อ คือถ้าไม่มีใครชนะได้จริงแล้ว เราควรวัดทางออกจากอะไร จากจำนวนศพจากคะแนนการเมือง หรือจากวันที่เด็กๆจะไม่ต้องวิ่งหนีเสียงระเบิดอีก สิ่งที่เราควรได้จากเรื่องนี้ อาจไม่ใช่คำตอบว่าใครถูกใครผิดแบบง่ายๆ แต่คือบทเรียนว่า ความรุนแรงที่ถูกใช้ เพื่อจบความรุนแรงมักทิ้งเศษซากไว้ให้รอบต่อไปเสมอ ถ้าแนวโน้มยังเดินแบบเดิมอีก ไม่กี่เดือน ข้างหน้าโลกอาจได้เห็นความตึงเครียดที่ขยายออกไปเป็นวงกว้าง และจะกระทบทั้งเศรษฐกิจและชีวิตคนที่อยู่ไกลจากสมรภูมิด้วย คำถาม คือเรากำลังมุ่งไปหาสันติภาพ หรือแค่เปลี่ยนรูปแบบของสงครามให้ซับซ้อนขึ้น ผมอยากถามคุณตรงๆว่าคุณเชื่อไหมว่าปฏิบัติการที่เด็ดขาดแบบนี้จะทำให้ความสงบเกิดขึ้นจริง หรือคุณคิดว่าการเจรจายังเป็นทางออกที่ต้องกลับไปหา ไม่ว่าจะยากแค่ไหน พิมพ์ ความเห็นของคุณมาได้เลยแบบสุภาพและเคารพกัน เพราะเสียงของคุณคือส่วนหนึ่งของการไม่ปล่อยให้ความเกลียดชังชนะง่าย ๆ ถ้าคุณชอบเนื้อหาที่เจาะลึกและช่วยให้มองข่าวรอบด้านกว่าเดิม ฝากกดไลค์เพื่อช่วยการมองเห็น และกดติดตามพร้อมกระดิ่งไว้ด้วย เพื่อไม่พลาดคลิปต่อไป แล้วคุณคิดว่าอีก สิบ วัน ข้างหน้าฉากทัศน์ไหนจะมาก่อน สิ่งที่เรื่องนี้สอนเราคือสงครามไม่ได้ จบเพราะใครคนหนึ่งหายไป แต่มันมักเปลี่ยนรูปและย้ายสนามไปอยู่ในจิตใจของผู้คน ถ้าเรามองแค่คลิปเดียวหรือข่าวฝั่งเดียว เราอาจถูกพาให้โกรธจนลืมคิด และลืมเห็นคนธรรมดาที่ติดอยู่ตรงกลาง บทเรียนที่เจ็บคือความแค้น สร้างผู้แพ้เพิ่มได้เร็วพอๆกับการสร้างผู้ชนะชั่วคราว อีกไม่กี่วันข้างหน้า ผมคิดว่าโลกจะเห็นการเล่นเกมสองชั้นมากขึ้น ทั้งความเงียบที่ซ่อนแรงกดดัน และการขยับของผู้เล่นรอบข้างที่พร้อมทำให้โดมิโนล้ม และถ้าไฟลามจริง ผลกระทบจะไม่หยุดแค่ในแผนที่มันจะไปถึงเศรษฐกิจ ราคาพลังงาน และค่าครองชีพของคนทั่วโลก คำถามคือคุณเชื่อไหมว่าความเด็ดขาดจะพาไปสู่ความสงบ หรือ สุดท้าย ต้องกลับไปหาการเจรจา แม้จะยากและขมขื่น คุณเห็นฉากทัศน์ไหนใน สิบ วันที่น่าเกิดที่สุด และคุณอยากให้โลกทำอะไรมากกว่าการเลือก ข้าง คอมเมนต์มาได้เลย แบบสุภาพ แชร์ มุมมอง หรือประสบการณ์การเสพข่าวของคุณ ถ้าคุณอยากได้คลิปวิเคราะห์ลึกแบบนี้ อีกกดติดตามเปิดกระดิ่ง และแชร์ให้คนที่คุณแคร์ได้เห็นมุมที่รอบด้านขึ้น